เดี๋ยว เดี๋ยวเดินหน้าไม่ได้หรอก สเตย์มานี่เดี๋ยวดึงให้หน่อยนึงนี่
ไปถอยออกไปด้วยได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมาอยู่จะเพิ่ง จะพุ่งไปใส่หน้าเขา
สิบล้อมาสิบล้อมา โอ้แย่แล้วครับ เขาจะเข้าไปขนมันครับลื่น อ่ะอย่าเลยกันเป๊ะ
ขึ้นนั้นไม่ได้ไง
อ๋อไปแล้ว โอ้ <laughs> ต้องใช้ลิงพยม <laughs> พอแล้วขึ้นแล้ว <laughs> เพลินป่ะ เอ้าโอ้ยพี่ นึกว่าใคร ห้าร้อยป่ะ โอ้ ยาบ โอ้เสียมี่ครับนึกว่าใครสวัสดีครับผม <laughs> เอาคันนี้ไปขนแทนบ้างนี่ ขนมัน
เที่ยว
ฮะ
เที่ยวละ สองพัน
<laughs> เดียวละสองพัน <laughs> เจ๊งพอดีส่วนมัน โอ้ไปซื้อมาน้ำมาแล้วครับ แกะกล่องเลยป่ะพี่ จักบาท
สามสิบสอง
โอ้สามพันสอง ไหนว่าสองพันกว่าเมื่อกี้ <laughs> หม้อน้ำใหม่ครับ เครื่องฮีทเครื่องฮีทหม้อน้ำแตกครับ เอ่ออีซูซุ
ผมก็คิดว่า แต่ก่อนเคยเห็นก็เปลี่ยนอ่ะมันไม่มีเก็บข้างไงมันสองพัน
อ๋อไอ้น้ำมันมันแพง
ครับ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 
เดี๋ยว
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจช่วงเศรษฐกิจ
ต้องเข้าใจว่าน้ำมันมันแพงครับอะไรอะไรก็แพงไปด้วย <laughs> ก็
ตัดขี้ไก่ยังอยากจะขึ้นเลย
มันก็ดีกว่าไปซื้อที่เมือง บวกน้ำมันไปอีกเนาะ ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่นั่นถ้าไม่รีบอ่ะเขาส่งมาให้อยู่ที่เมืองอ่ะ ส่งมากับรถทัวร์ เราก็ไปรอเอาแต่จะเสียเวลา ร้อนแล้วเนาะมันจะฝนตก ยี่สิบเก้าถึงวันที่สองครับโซนอ่า อีสาน โอ้ไม่เอี่ยมเลยครับ แกะกล่อง นี่ครับแกะกล่องของแท้เลยครับ <laughs> กระเดา ร้อน <laughs> พี่แกบอกว่าเมื่อวานนี้ฮีทความร้อนขึ้นเต็มครับ เนื่องจากหม้อน้ำน้ำแห้ง น้ำแห้งครับ
บ่อน้ำรั่วแตก
หม้อน้ำรั่ว อย่างโชคดีครับที่เครื่องไม่เป็นไรครับ ปกตินี่ถ้าฮีทนี่ ลูกสูบละลายเลยเนาะ
เมื่อวานเครื่องนี่แตะไม่ได้เลยร้อน
แตะไม่ได้เลยวะ ก็ดูว่านู่นนี่นี่นี่ จนคราบ แบบ คราบสนิมครับคราบน้ำสนิม ไปแล้วครับช่างแจ็ค มี่ไปไหนมี่นี่
ทำทางอยู่บ้านละหก
ตรงไหน
เส้นเส้นละหกไปสายสี่อ่ะ เส้น
อ๋อเขาใส่อะไร ใส่อะไรใส่หินคุกเปล่า สามพันสองร้อยบาทครับ เป็นหม้อน้ำอ่ามีเนียมผสมพลาสติก ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับหม้อน้ำสมัยใหม่ ซ่อมไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะเป็นทองเหลืองซ่อมได้นะพี่เนาะ นี่ครับ ปลอดภัยแล้วครับหม้อน้ำใหม่แล้ว อู้ฟรีปั๊มเลยพี่ ถอดใส่เลยนี่กระเทินถอดแล้วนี่ เนี่ย มันเหมือนกับ ไม่จับเลย ให้ช่างเขาใส่ฟรีปั๊มให้ เดี๋ยวไปดูหม้อน้ำเก่าครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ อู้ น่าจะเป็นหม้อน้ำติดรถมาเลยครับนี่ เดิมๆ โอ้ตันด้วยครับ ไม่ใช่ตันข้างในนะตันข้างนอก เอาช่างรีบเข้ามาประกอบ ช่างเชกลัวความร้อนเออ <laughs> มัดเลยตันเลย มาเร็วเร็ว มาประกอบเร็วช่าง อยู่บ้านในหนองดุม ครับ อ้าว เข็นไปนู่นไหมล่ะเข็นไปนู่นไหม ไม่ช่วยกันช่วยกันเข็นไปนู่นอ่ะ
ใส่มันไม่นานหรอกแต่
โอ้ยโอ้ยลิขสิทธิ์โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ช่างบอกช่างร้อนครับยังไม่ประกอบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ